โอ้
เดินไปคุยกับพี่เขา
ใช่ครับ เชิญเลยครับ โอ้ยโอ้ย วันนี้มึงจะถึงไหมเนี่ยเดินมางี้เลยเดินมางี้เดินมางี้มามา โอ้โหสไลด์สไลด์ขาสไลด์ขา อุ้ยโอ้โหชุดก็ใช่เสียงก็เหมือนอุ้ยอุ้ยนี่เอกลักษณ์มือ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 นี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
แข่ง
ฮะ
แข่ง
อ๋อขับรถแข่ง
ลวกหอยแครง
โอ้ยไอ้จิ๊กจุก ไอ้เวร
นอกจากจะพบกับไมเคิลแจ็คสันแล้ววันนี้น้องๆพี่ๆจะได้พบกับสแลด
เฮ้ย Slot Machine มาด้วย
ไอ้นั่นสล็อต
Slot Machine
แน่เอาแล้วสแลดคืออะไรเพื่อน
สแลดที่เป็นขวดส้มๆไง
ไอ้เวรนั่นสเปซ สแลดอะไรวะสแลดไง
รู้จักไหมสแลด
โอ้ยสแลดรู้จักนี่
สแลดไหน
โอ้ยที่ตัวเหม็นๆน่ะ
นั่นสกังไอ้เบน ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกต้อง
เฮ้ยคุณทำไมไม่เตรียมเสื้อผ้ามาเปล่า
เอ้าแล้วไม่บอกว่ามันมีสแลดมีอะไรแล้วชุดเชิ้ตก็ไม่ได้เตรียมมา
เอาขับรถไปดิขับรถไป
ขับรถไหนอะพี่วันนี้ผมมารถเมล์ปอ
แล้วคุณอ่ะ
กระเป๋าตังค์ไม่กล้าแกะเก็บเลย
กระเป๋าตังค์ไม่กล้ากากเก็บ
กระเป๋ารถเมล์ไม่กล้าเก็บตังค์เลย
ชอบคุณจริงยึดเอกลักษณ์ไว้ดีมากๆเนี่ยต้องไงน่ารักดีน่ารัก